เพื่อนอ่ะเพื่อนอ่ะเพื่อนอ่ะ
เอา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 
อุ้ยอุ้ย นักดนตรีจะตกละ ตกเวที โอ้ได้ดอกไม้แล้วด้วยเป็นไงล่ะ
อ่ะร้องเพลงด้วย
ลองเพลง
เก่งจังเลยเล่นกีตาร์ด้วยร้องเพลงด้วยเนี่ย
โอ้โหอนาคตนักร้อง นักร้องดังของประเทศไทย ประเทศไหนก็ไม่รู้ ภาษาอะไรก็ไม่รู้
เอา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 
โอ้ยแล้วตก
ยืนเข้าไปข้างในนู่นน่ะ
เดี๋ยวตกเวทีแหละ ศิลปินเนี่ย
โอ้
โอ้
โอ้ย
ศิลปินใหญ่ ไม่พอใจนักร้องเอาตีกีตาร์ฟาดเทิบดอกไม้
โอ้โอ้
ประมาณคนฟังไม่ฟังนะ คนเรา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นะ จะฟาดกีตาร์ด้วยไหมเนี่ย
เดี๋ยวพัง
ศิลปินเนี่ย โอ้โหโอ้โหกีตาร์จะพังเอาได้แล้วเนี่ยโอ้โห
โอ้ ต้องเลย
ไปเก็บกดอะไรมาจากไหนเนี่ย